จนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
โอเค ไทยคนไทยบ้างอะ อ๋ออ๋อสองคนเองเหรอ โอ้สามหน้าตาแยกไม่ออกนึกว่ามีแต่แฟน นึกว่ามีแต่แฟน ไม่เคยมานั่งเล่นกีตาร์ให้ใครดูห้าคนเลยแล้วจริง เฮ้ยนี่เลือกเลือกเพลงมาให้แบบที่ทุกคนรู้จักเลยนะ ใช่แต่ว่ายังไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้แบบให้ใครดูสดๆเหมือนกัน อันนี้ครั้งแรกแล้วเชื่อว่าน่าจะร้องกันได้ ต้องร้องนะต้องร้องช่วยนะ โอเคโอเคป่ะ เคยเหมือนกันนะอันนี้ เพลงรักแท้นะฮะ หากเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันมันมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ที่มีเราพบเจอเธอกอดเธอไว้ให้นานเท่านาน ฟ้าและดินจะขวางแต่เราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจก็ใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด เฮ้ย ขอบคุณครับ น้อยขนาดนี้อันนี้ก็ตื่นเต้นมากจริงนะครับขอบคุณแล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้มาเจอกันวันนี้เนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายน่ารัก
แล้วก็หมายเลขสี่หมายเลขสี่นะ
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เจ๊แม่ขอทำหัวใจหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋ออยู่นี่ เรียงตามลำดับเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณครับหมายเลขสาม number number three โอเค thank you เฮ้ยชก เอาละนะ thank you ขอบคุณครับ โอเคครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับงานหน้าเจอกันนะเจอกันไหม
เจอ
เจอนะ
เจอ
เจอนะ
เจอเจอ
เจอนะ โอเค see you โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
thank you thank you
ค่ะ
ขอบคุณพี่แจมด้วยค่ะ